วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเก็บใบชะพูไปใส่แกงอ่อมไก่นะจ๊ะ ใบชะพูด่างนี่อ่าสามารถรับประทานได้ค่ะ เราจะเก็บไปใส่แกงอ่อมไก่กันเนาะ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผักอีเลิศจ้ะ ผักอีเลิศนะ อ่า อร่อยมากๆเลยค่ะ ดับกลิ่นคาวเนาะ คั่วปลาลุงปลาไหลนี่ก็ใช้ได้เลยจ้ะ เราก็จะปลูกไว้ทานในครัวเรือนกันนะจ๊ะ อันนี้เราก็จะเก็บไปใส่แกงอ่อมไก่จ้ะ มีประโยชน์มากเลยเนาะ เป็นผักพื้นบ้านของเราจ้ะ เนี่ย ข้อดีของการปลูกไม้ด่างที่ทานได้ก็คือสามารถนำไปรับประทานในครัวเรือนได้จ้ะ เราก็จะไปแกงอ่อมไก่ แล้วเราจะไปใส่อ่อมไก่ให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะ ที่นี่ก็จะเป็นผักสวนครัวจ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็นชายาอ่าด่าง green on green เนาะ อันนี้ก็รับประทานได้จ้ะ เราก็จะเก็บยอดๆเนาะไปใส่กับอ่อมไก่กัน นี่นะจ๊ะ อันนี้ด่าง green on green นะจ๊ะ เก็บยอดๆจากไปล้างแล้วก็ใส่แกงอ่อมไก่กันนะ เราก็จะนำผักใบชะพูด่างกับชายาด่างมาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่น หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะจ๊ะ แล้วเราก็จะนำไปใส่แกงอ่อมกันจ้า แต่จะว่าทานไม่ได้ต้องพามาดูเลย หลังจากที่เราหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่หม้อแกงเลยจ้ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยเนาะ ผักชายาด่างกับใบชะพูจ้ะ หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆ แล้วก็นำลงไปใส่เลยนะจ๊ะ ผักชะพูด่างคือสามารถทานได้จ้ะ ชายาด่างกับชะพูด่างเนาะ ถ้าไปซื้อเขาก็กำละห้าบาทสิบบาทเลยนะ เดี๋ยวนี้พักห้าบาทก็ไม่ค่อยมีแล้วจ้ะ มีแต่กำละสิบบาทเนาะ อันนี้เราก็ประหยัดในครัวเรือนได้เยอะเลย สามารถรับประทานได้นะจ๊ะ ใบชะพูจ้าอ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ